นี่พี่สั่นไปทั้งตัวเลย
โอ้โห
ดูดิ
เป็นไรนะ
เบล
ใครจะ เร็วดีพี่กลัว
ครับ
ไปดูที่หัวพี่มึงสิ
อะไรอ่ะ
ว่ามีงูหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่มีหรอกงูอ่ะ
มีแต่อะไร
ไม่พูดไม่ได้ว่ะ พูดไม่ได้อ่ะพี่บิ๊กก็
ก็คู่มั่นกูอ่ะกูกอดได้ทำไมอ่ะ
ไม่เอาเล่นในเรื่องดิเล่นในเรื่องดิ
ในเรื่องกูเป็นคู่มั่นกูกอดกันได้อ่ะ
ว้า อยากรู้ใจมึงจริงๆ
กูก็การแสดงบริสุทธิ์ทำไมอ่ะ
การแสดง
เออ
ลีมาคนนะแสดงคนเมื่อคืนแสดงป่ะ
อีกคนเมื่อคืนแสดงเปล่า
เออ
อ๋อที่มึงขับรถไปหาตอนตี 4เหรอ
ฉากนี้กูตาย
รับรางวัลจ้ะ
เฮ้ยเร็ววันนี้อย่าไปกับเขา
โอ้ ยเขาไปรับรางวัล
ก็ครูมั่นกูอ่ะ
กูมันอะไรเมียมึงยืนมองอยู่นู่น
ขอบคุณแม่แววนะครับ
เร็ววันดี พี่ขาดเจ้าไม่ได้ เร็ววันดี
คุณแม่แววนะคะ
ขาดผู้หญิงสักวันหนึ่งจะได้ไหม
กูขาดไม่ได้
ผมขาดไม่ได้ด้วย
character มึงเป็นอย่างเงี้ย
นี่คนหรือกระสังเนี่ย
character มึงเป็นอย่างเงี้ยผมเล่นอะไรไปคนเขาคิดมึงทำจริง
มันเป็นการแสดงมันเป็นเรื่องไม่จริง
ใครก็บอกบิ๊กเจ้าชู้อย่างงู้นอย่างเงี้ย
เออ
ผมขอพูดเลยนะครับตรงนี้เลยพี่ผมเสียหาย
พูดเลย
คนที่ว่าบิ๊กเจ้าชู้เนี่ย เรื่องจริง
เฮ้ย
แต่ในเรื่องฮะ
เรื่องวิ่ง
เอาไม่พูด
เจ้าออกมาพบข้าแล้วเหรอเรวดี เรารอเจ้าอยู่นานแล้ว
วิเรเซ ฉัน
เอาไหมตัง
เอา
เร็วดีรีบกลับมาหาพี่
ขอบคุณนะคะ
วีรเสน
เร็วดีเร็วเขาจะฆ่ากันตายห่าแล้ว
คุณแม่นัทนะคะ
ให้เขารับตังค์ก่อนดิ
จบข่ายเลยตายซะดีกว่า
ขอบคุณแม่ติ๊กนะคะ
ขอบคุณแม่
เบลเชียร์พี่ชายไปก่อน
มึงต้องคุยกับกูนี่
ขอบคุณแม่นานะคะ
แล้วเขารับกันอยู่สองคนน่ะ
เอาฉากแรกไม่ได้ยังไงหรอก
ขอบคุณนะครับสำหรับ
ฮะ
รางวัลนะครับ
คุณแม่พา
มึงได้ไปแล้วนี่
ขอบคุณมีนะครับ
ได้แต่
ขอบคุณ
ยังไม่พอเลย
ขอบคุณครับ
ทำไมอ่ะ
คุณพี่นานะครับ
พี่แบงค์พี่เต๋า
โอ้โหโนนโนนโนน
รับกันรับกัน
คุณแม่ชานิดนะคะ
ขอบคุณนะครับขอเวลากันสักนิดนึงครับขอบคุณ
พี่แจ๊ค ขอบคุณครับ
ไปรับไปที่ได้ก็ได้
สำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลทุกท่านเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ไอ้บิ๊กนะบิ๊กมาแล้วไปเลยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วของกูล่ะ
ขอบคุณแม่ดวงนะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นี่กูยังไม่เห็นโวยวายเลย
กูไม่ได้โวยวาย
คุณแม่ดวงนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ดวงนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ชยานิดนะครับ
บิ๊กบิ๊กบิ๊กนะบิ๊กเยอะบิ๊ก
ขอบคุณพี่สาวครับ ครับ
บิ๊กแล้วบิ๊กบิ๊ก
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
คุณแม่เล็กนะคะ
บิ๊กบอกไปดิว่ามีน้องอ่ะ
ครับ
บอกพี่ก็ด้วยมีน้องบิ๊ก
ผมมีน้องนะครับแต่ไม่ต้องให้บ้านมันรวยแล้ว
เยี่ย
อะไรกันเนี่ย
เลอกูเลอ
โอ้เห็นเอฟห้าทีองค์ละ 4-5 หมื่น
วิเรเซ ท่านหมายจะเอาชีวิตเจ้าพี่อารยันด้วยเหตุผลอันใดกัน
เรวดี เจ้าเข้าใจผิดนะ ศึกสงครามในครั้งนี้ เราวีรเสน ไม่ได้ต้องการชีวิตใครทั้งนั้น เราต้องการเพียงสิ่งเดียว นั่นก็คือตัวของเจ้าเรวดี
วีรเสน
ท่านต้องการตัวเราเรวดี ต้องเสียใจด้วย เพราะมีอีกกี่เวลาข้างหน้า เราเรวดีกับเจ้าพี่อารยัน เราทั้งสองกำลังจะแต่งงานกันแล้ว ทางที่ดี ท่านถอยทัพกลับไปจะดีกว่า
เรวดี ศึกครั้งนี้
นี่
เราวีรเสนคือผู้ชนะ
พี่ปกป้องเจ้าเอง
ส่วนท่านอารยัน ท่านคือผู้แพ้
วีรเสน
ไม่มีสิทธิ์ต่อรองใดๆทั้งสิ้น และเมื่อวันนี้ เราวีรเสนได้มาพบกับ